สวัสดีสวัสดี
มาโรงพยาบาล
วันนี้มาพบกับ เมย์ไหน ชาแนล เมย์ไหน ชาแนลคลอดลูกนะจ้า จ้า
ยามันก็พอแล้ว
สภาพหลังคลอด
เจ็บปานตาย
เจ็บไหมคะ
เข้าใจความรู้สึกของแม่เลย เจ็บ น้ำเดินตอนตี 3นะคะ
ตอนตี 3นะคะ
ตี 4 ตี
ไปถอดเลย
4ปวดท้อง
ตี 4ปวดท้องนะคะคุณแม่กำลังกินข้าวคุณพ่อกลับไปเอาเอกสาร
คลอดตอน8:19
8:19 น้ำหนัก2 โล
2 โล 5
2 โล 50 4
แม่นบ่
จุด40
2 โล 5.40
คลอด คลอดเองบ่ได้บ่มีแห้งเบง หมอดูดออกให้
หมอดูดเหรอ
บ่มีแห้งเบง
เจ็บอันนี้เบ่งๆเข้ากับเบ่งเบ่ง
เบงอะมันบ่ออก
หมอดูดให้เลย
หมอระว่าอีหยังมันเปิดเลย
นี่คนเฝ้า
ตามมันไปหน่อย
คนเฝ้านะคะนี่คนเฝ้า เขาไปเรียกค่อยตั้งแต่ตี 5ค่อยยังนอน ว่าผู้ฝันบ่ ฝันที่จังไหนวะรับต่อไปแต่เสียงพ่อมาอื่นไปเบิ่งหน้าร้าน
ห้องพิเศษเต็มไม่ได้อยู่ห้องแบบนี้
รอห้องพิเศษว่างก่อน
เรื่องของมัน
นี่หน้าตาหนูน้อย
ที่นอนนะ
นอนแลบลิ้นบ่
น้องมันเห็ดปากมันมันเบ็ด
เบิ่งผู้ดังได้เบิ่งผู้ดัง
มันเมมปากมัน
เบิ่งใกล้
ซุกไก่มันคือซุกน้ำหมูหรือเปล่าซุกหน่อยจอย
ๆคนหลายคนหลายคือสุนหมูคงเลย
น้องเมย
ให้ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องเมย
น้องเมย พูดว่าแต่น้องเนย ชื่อน้องเมยมันคือซื้อคือแต่เมย
มายอยักษ์
เมย
ถ้าเติมกระล่างกับเป็นเม่ ถ้าบ่มีกระล่างกับมือ
คือบ่เอาเนยวะ
มันนอนหนูมันเป็นมา
เอาเมย น้องเมย เมย
จริงๆชื่อหยังดอกของไม่ก่อน
โอ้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 เบียปากคือใช่ปะ หันมาทางไหนแห่งคือลิงครับ
นาบาปลูกหลาน
เห็นบ่คือลิงเลย
เหมือนกันในอันนี้บ่สีมิติ
คือกันเนี่ย
มึงซบ ข้างแหลมอยู่หน่อย
ปากไตมันคือมึงบ่
แล้วท่านมีซื้อนะ
ยังบ่มี
คือลิงเลยนี่ เบิ่ง
เบิ่งประสาน
ซุนบ่คง
เดี๋ยวไปอำเภอเขาก็มี
แม่นบ่ ฮะ
มีสมุดเปิดให้
คนก็หลาย ผู้ดังคือผู้ใดวะผู้ดัง
จมูกน้อย
เนี่ยมันมีสองตัวออกไปดู เนี่ยกลับมาเอามาหนู
อยังมากำเอาถือโทรศัพท์ตกใส่หนามันเลย
เนี่ยมันบินไปคน สองตัว มาแล้ว
อุ้ยคนหลายขนาดเลย เบิ่งคน
มาค้นมองแขนกันแล้ว
มันมี
คุณหมอว่าขาวจั๊วเลย
หมอบอก
เออ
ขาอยู่ตอนก็ออกมา
คุณหมอว่า
ตัดไปดูของ
คุณหมอว่าอุ้ยขาวจั๊วน่ารักมากคุณหมอว่า น่าเกลียดน่าชัง ให้พูดน่าเกลียดน่าชังมากๆหน้าเหมือนลิง
ขนแก้ม
ลิงโกก เอ้ยจังเลย ได้ซื้อฉายาแล้วลิงโกก
หมอคนโอ้มันฉลาดเลยหมอคน
เออคุณหมอโอ้ แม่ก็เอาคุมไว้ดิ
ก็ไม่ให้ปลูกหลาย
บอกหมอว่าซะนะ
ปลูกหลายหลายมันก็ตุ่ม ยามมันห่อนเขาก็มา มันหยังวะ แม่แกล้งแม่นี่บ่
เออ ยิ้มแน่ดูสุนบ่คง สุนบ่คง
จับบ่ได้จักเทื่อ หนูจับแม่ดู มันมาเจาะเขาหูดังคน
คุณพ่อบอกให้ชื่อน้องเมย น้องเมย เมยไปเมยมากกะ อีเมิน
มีสามหนามมัน มันนอนยังไม่เหมือนแบบ
นั่นเอาลงมา
น้องเมย วันนี้จะได้กลับบ้านไหมเนาะ ถ้าตัวไม่เหลืองก็ได้กลับบ้านเนาะ ถ้าตัวเหลืองก็อดกลับ ต้องเข้าเตาอบ เพราะว่า น้องเมยน้ำหนักลด
ยังมาได้ปลากระป๋อง
แม่ไม่ค่อยมีนม
อีแตงก็มัน
เมื่อเช้าก็เจาะเลือดไปแล้ว แล้วก็ตัดพังผืดไปหน่อยนึง จะได้ดูดนมเก่งๆ โตขึ้นก็จะได้พูดชัดเจน ตอนนี้หลับปุ๋ย นี่น้องเมย มื่นตาหมองกล่องเลย นอนอยู่ในอู่ ในเป อันน้องเมย อันน้องเมย เมยก็ได้เปนอนอย่างดีเนาะยายทำเปให้ ไม่ต้องซื้อ ใช่ไหมเมย กลางวันนอนกลางคืนตื่นทั้งคืน นะ เมย เขาฟังอยู่นั่นน่ะ ตอนนี้เมยก็ได้2 อาทิตย์เต็มแล้ว12 วัน ใช่ไหมเมย หนูอายุได้12 วันแล้วนะ ดูเขาทำหน้า เมยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ใช่ไหมเมย อนุเมย อนุเมย แน่หันมาหากล่องเลยเร็ว อาบน้ำกินอิ่มแล้ว เตรียมตัวจะนอน นี่ก็จะเป็นเปไม้แบบนี้นะคะ นี่ นี่ยายเป็นคนทำให้ มีมุ้งด้วยนะคะ เพราะว่าแมงหวี่แมงวันมันเยอะมาก นี่ก็จะเป็นแม่ แม่มาอยู่ช่วยนะคะ เนื่องจากเลี้ยงไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลย แม่ก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเหมือนกัน <laughs> เพราะน้องเมยคนเดียวเลย ว้ายปิดลูกตามาแล้ว ไหนยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวาน อ่ะยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวานเร็ว เมื่อยิ้มหวาน มายิ้มซ้ำ <laughs> อันนี้ก็คือจะ ทายาให้น้องเมย ทาที่ลิ้นนะคะ รอให้เมยอ้าปาก ทาไม่ให้มันเป็นอันเนี้ย ที่ลิ้นมันจะเป็นอะไรนะ ขาวๆอ่ะ คราบนมคราบอะไรนะ แล้วก็ทาไม่ให้มันเป็นตุ่มเป็นอะไรด้วยนะคะ มันเป็นยาอย่างนะแม่นะ ผสมกับน้ำผึ้ง
คือยัง
เป็นยาแบบยาโบราณเอามาผลผสมน้ำผึ้ง <laughs> เมยมันกระดูดกินแล้วมันแสบมันหวาน
ดูดทางมันดูดปิดปาก
มันก็จะหวานนะ เมยมันก็จะดูดกินนุบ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  ก็โอเคนะคะ ทุกคนก็ได้ดูน้องเมยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ เมย์ก็กลายเป็นแม่คนแล้วเนาะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ คือ จะถ่ายน้องเมยให้ดูเนาะ เพราะว่ามี หลายๆท่านคืออยากดูน้องเมยเนาะ ก็จะถ่ายลงไว้เป็นที่ระลึกด้วย เอาไว้ให้น้องเมยดูตอนโตด้วยเนาะ ก็คลิปนี้นี่อาจจะไม่ได้มีคอมเมนต์นะคะ มันอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งค่าเป็นคลิปเด็กนะคะ ก็คือก็จะรับชมได้อย่างเดียวเนาะ แต่จะคอมเมนต์ไม่ได้เนาะ ถ้าเมย์ไม่ตั้งก็ยังไงก็โดนปิดคอมเมนต์อยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันมีเด็ก ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปน้องเมยให้ดูเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
น้ำมันบอก